หลังจากองค์การอนามัยโลกประชุมฉุกเฉินรับมือการแพร่ระบาดโรคฝีดาษลิงพอพบผู้ป่วยแล้วกว่า 100 คนใน 17 ประเทศแถบยุโรปและมีแนวโน้มพบผู้ป่วยเพิ่มขึ้นในอีกหลายประเทศในส่วนของประเทศไทยยังไม่มีรายงานผู้ป่วยโรคฝีดาษลิงแต่ช่วงนี้เริ่มเปิดรับนักท่องเที่ยวเข้าประเทศมากขึ้นและเป็นช่วงเตรียมการเข้าสู่การเป็นโรคประจำถิ่นของโรคโควิด -19 อาจมีความเสี่ยงจากผู้เดินทางมาจากพื้นที่ที่มีการระบาดและเดินทางต่อไปยังจังหวัดท่องเที่ยวสำคัญต่างๆดังนั้นกรมควบคุมโรคจำเป็นต้องยกระดับเฝ้าระวังนายแพทย์จักรรัตน์พิทยาวงศ์อานนท์ผู้อำนวยการกองระบาดวิทยากรมควบคุมโรคกล่าวว่ากระทรวงสาธารณสุขได้จัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการภาวะฉุกเฉินทางสาธารณสุขหรือ EOC กรณีโรคฝีดาษลิงเพื่อเฝ้าระวังคัดกรองผู้เดินทางจากประเทศที่มีการระบาดช่วยให้การตรวจจับกลุ่มเสี่ยงได้รวดเร็วขึ้นและป้องกันการแพร่ระบาดในประเทศนอกจากนี้ต้องยกระดับศูนย์ปฏิบัติการเพื่อให้มั่นใจว่าจะสามารถรับการแพร่ระบาดได้ทันเพราะโรคนี้ยังไม่มียารักษาเฉพาะต้องรักษาแบบประคับประคองส่วนมาตรการที่สนามบินจะมีการคัดกรองผู้เดินทางจากแอฟริกากลางรวมทั้งประเทศในยุโรปที่มีการแพร่ระบาดภายในประเทศพร้อมแจกบัตรเตือนสุขภาพเป็น QR Code ให้สแกนทุกคนที่เดินทางมาจากประเทศดังกล่าว ส่วนข้อสงสัยการแพร่เชื้อของโรคฝีดาษลิงนายแพทย์สุภกิจสิริลักษณ์อธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กล่าวว่าการติดเชื้อโรคฝีดาษลิงในคนสู่คนเกิดจากการสัมผัสแลกเปลี่ยนสารคัดหลั่งละอองฝอยน้ำลายและเลือดหากมีแผลทำให้ติดเชื้อได้และสามารถติดได้ทุกคนเป็นการติดเชื้อในลักษณะใกล้ชิดกันมากไม่เฉพาะกลุ่มคนรักร่วมเพศอย่างไรก็ตามการติดเชื้อไม่ง่ายเหมือนโควิด -19 และน่ากังวลน้อยกว่าโรคฝีดาษคนพร้อมเตือนประชาชนหลีกเลี่ยงการสัมผัสสัตว์พาหะเช่นหนูกระรอกและสัตว์ตระกูลไพเมทเช่นลิงหากมีการสัมผัสสัตว์ให้รีบล้างมือด้วยสบู่และน้ำสะอาดและหลังจากเดินทางกลับจากประเทศที่มีการระบาดของโรคฝีดาษลิงให้สังเกตอาการหากพบมีความผิดปกติเช่นมีไข้มีตุ่มผื่นที่ใบหน้าแขนและขาให้รีบพบแพทย์ทันทีพร้อมทั้งแจ้งประวัติการเดินทางและต้องหมั่นล้างมือด้วยสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์แยกของใช้ส่วนตัวที่สำคัญหลีกเลี่ยงการสัมผัสสารคัดหลั่งบาดแผลเลือดน้ำเหลืองของสัตว์หรือกินสัตว์ติดเชื้อที่ปรุงไม่สุกและหลีกเลี่ยงการสัมผัสสารคัดหลั่งเช่นน้ำลายละอองฝอยหรือน้ำเหลืองของผู้ที่สงสัยป่วยหรือมีประวัติเสี่ยง นอกจากนี้ข้อแตกต่างที่ชัดเจนระหว่างโรคฝีดาษลิงกับโรคสุกใส นายแพทย์ยงภู่วรวรรณหัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะด้านไวรัสวิทยาคลินิกภาควิชากุมารเวชศาสตร์คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยกล่าวว่าตุ่มของฝีดาษจะขึ้นพร้อมกันระยะเดียวเริ่มจากแดงเป็นตุ่มน้ำและตกสะเก็ดพร้อมกันแต่โรคสุกใสจะมีหลายระยะผู้ป่วยจึงต้องกักตัวให้แผลทุกแผลตกสะเก็ดหมดจึงจะพ้นระยะติดต่อสำหรับผู้สัมผัสโรคจะต้องกักตัวดูอาการ 21 วันตามระยะฟักตัวมากที่สุดพนิษฐ์นาถขวัญแสนสุขรายงาน